จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วเหล่าปลาฉลามท้องฟ้าออกล่าพวกคณะเดินทาง พวกมันดูมีมันสมองและฉลาดไม่เบา มีการวางแผนเป็นระบบระเบียบ อีกทั้งฉลามที่เป็นหัวหน้าหรือจ่าฝูง จะออกล่าพวกคณะเดินทาง หลังจากที่มันล่าวาฬท้องฟ้าเสร็จ มันเป็นคำกล่าวอ้างของเด็กสาวชาวนภา จึงทำให้พวกเขาต้องหนี โดยมีสุชาติเป็นคนล่อฉลามตัวหนึ่งออกไป ทว่าขณะที่เขากำลังทำตนให้เป็นเหยื่อล่อ มันก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆ เมื่อมีโลหิตติดอยู่ที่หลังของชายหนุ่ม ครั้งแรกสุชาติไม่เข้าใจเหตุผล กระทั่งมีเสียงปริศนา เฉลยว่าโลหิตนั้น มันใช้เป็นเหยื่อล่อฝูงฉลามท้องฟ้า เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อ ขอ1ไลค์1แชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เสียงหัวเราะอันดังก้องไปทั่วบริเวณทำให้ชายหนุ่มจับที่มาเพื่ออยากรู้คนกระทำทว่าเสียงที่อยู่ในป่า มันก้องสะท้อนไปมา บอกไม่ได้ว่าดังมาจากทางไหน อีกทั้งเสียงโครมคราม อันเกิดจากบางสิ่งที่พุ่งเข้ามา ต้องเบนความสนใจชายหนุ่ม สุชาติยังคงพยายามปีนป่าย พาตัวเองขึ้นไปบนต้นไม้ หวังจะเห็นสิ่งที่สร้างเสียงอึกกระทึกคึกโครม ที่ดังมาใกล้ๆตนขึ้นมาเรื่อยๆ ต้นไม้อันเป็นแนวที่อยู่สุดสายตาของชายหนุ่ม ค่อยๆล้มโค่นต่อหน้าต่อตา ดวงตาของสุชาติโตกับภาพที่เห็น กระทั่งสติเกิดปัญญามา สุชาติคิดได้ว่าตนเองนั้นจะต้องถอดเสื้อที่เลอะเปรอะเปื้อนเลือดนี้ก่อน ว่าแล้วเขาก็ฉีกเสื้อเก่าๆ สภาพเกรอะกรังออก เผยร่างท่อนบนอันเปลือยเปล่า รูปร่างสมส่วน มัดกล้ามอัดแน่นในทุกจุด สุชาติหักท่อนไม้ขนาดพอดีมือที่อยู่ใกล้ๆตน เขาเอาเสื้อเปรอะเปื้อน มัดเจ้าท่อนไม้ที่ว่านั้น กระทั่งชายหนุ่มใช้วิชาลิงลมอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เขาใช้วิชาเพียงแค่เศษเสี้ยว เพื่อไม่ให้สิ้นเปลืองพลังอาคม หูอันเคยเป็นของมนุษย์ มันเริ่มงอกยาวปานวานอน รับเสียงได้ไกลและดีขึ้น เขาทำสมาธิอยู่ครู่หนึ่ง จนมั่นใจแล้วว่า เสียงของชายผู้หัวเราะตน มันอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นัก สุชาติที่กำท่อนไม้แน่น ลืมตาเพ่งไปยังทางทิศที่คาดว่า เป็นเจ้าของเสียงหัวเราะ ชายหนุ่มไม่รอช้า เขวี้ยงท่อนไม้นั้นไปยังทิศทางที่คาดอย่างสุดแรง ท่อนไม้ที่พุ่งออกไปด้วยพละกำลังของชายหนุ่ม ผนวกกับวิชาลิงลมเล็กน้อย มันมากพอที่จะพุ่งไปยังเป้าหมาย ห่างจากชายหนุ่มอยู่ถึง 6-7 เมตร ไม่ถึงอึดใจจากเสียงหัวเราะแปลเปลี่ยนกลายเป็นเสียงร้องโอดโอย พร้อมกับร่างร่างหนึ่งหล่นตุ๊บลงมาจากต้นไม้ สุชาติชะเง้อมองผลงาน ผลปรากฏว่าเป็นเด็กชายชาวนภาคนหนึ่ง ซึ่งสุชาติจำได้ดีว่าเจ้าเด็กคนนี้เป็นเสมือนมือขวาของเจ้าเด็กชาวนภาตัวโต เขาติดตามเด็กชาวนภาตัวโตตลอดไม่เคยห่างกายเมื่อเห็นในใจสุชาติก็รู้ได้ทันทีว่าสาเหตุที่เจ้าเด็กคนนี้ทำเพราะเป็นคำสั่งของเด็กชาวนภาตัวโตไม่ผิดแน่ ระหว่างคิดเด็กชาวนภาผู้ลงไปนอนกองกับพื้นเนื่องจากท่อนไม้ที่สุชาติปาออกไปด้วยที่ท่อนไม้นั้นมันโดนเข้ากับหัวของเด็กชายหนุ่มเต็มๆโลหิตค่อยๆไหลเปลือกใบหน้าของเขา สุชาติที่ไม่ได้ตั้งใจรีบตะโกนบอกให้เด็กชาวนภาคนนั้นลุกขึ้นเหตุว่าอันตรายกำลังมาแต่เจ้าเด็กจองหองก็พูดสวนกับสุชาติไปว่า ไม่ต้องมาสั่งสอนกู เอาตัวเองให้รอดเถอะเป็นแค่มนุษย์อ่อนแอ ริอาจมาหยามเหยียดพวกเราเผ่าชาวนภา ชายหนุ่มได้ยินก็สวนในทันทีว่า ใครไปเหยียดหยามเผ่าเจ้า เจ้าโดนสหายของเจ้าเป่าหูมาแล้ว ทว่าเจ้าเด็กคนนี้ก็ยังไม่ฟัง แม้ว่าสุชาติจะพยายามอธิบายอย่างไรก็ตามอีกทั้งเขาก็ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากชายหนุ่มด้วย แต่ด้วยที่สุชาติไม่ใช่คนใจไม้แส้ระกำอีกทั้งเห็นว่าเจ้าเด็กนี้ยังเยาว์วัย แม้จะมีอายุอานามากกว่าตนก็ตามเขาค่อยๆสงบสติอารมณ์เลิกใช้วิชาลิงลมสาเหตุว่ามันทำให้ร่างกายของชายหนุ่มแบกภาระหนักซึ่งตอนนี้มันก็แสดงผลออกมาแล้วด้วยสุชาติเหนื่อยหอบอย่างเห็นได้ชัดเกิดจากเขาใช้วิชาลิงลมมากเกินไปเป็นดั่งกฎของพวกเล่นวิชาแปรธาตุการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมสิ่งที่สุชาติต้องจ่ายก็คือสภาพร่างกายของตนขณะสุชาติค่อยๆปีนลงมาเบื้องล่างในจังหวะนั้นเองเจ้าเด็กชาน้ำพามันก็ปาหอกแหลมอันทำมาจากไม้ที่เหลาแค่ปลายพุ่งตรงมาทางชายหนุ่มผู้กำลังปีนลงมาจากต้นไม้ ปลายแหลมของหอกนั้นพุ่งปักเข้าลำต้นของต้นไม้ที่สุชาติไต่ลงทว่ามันก็ไม่ได้ปักเสียเปล่าๆหอกไม้มันได้ถากสีข้างของชายหนุ่มไปด้วยสุชาติใบหน้ายับอันเกิดจากอาการบาดเจ็บเขาค่อยๆก้มมองสีข้างของตนผลปรากฏว่าหอกไม้มันแค่ถากไปเท่านั้นสร้างแค่บาดแผลถลอกสุชาติตะโกนออกไปในทันทีว่า ไอเด็กโง่คิดจะทำบ้าอะไรของเจ้า ข้ากำลังจะลงไปช่วยชีวิตเองแท้ๆ เขากล่าวพร้อมกับหันไปมองเด็กหนุ่มซึ่งเด็กหนุ่มคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า หากโลหิตไม่ไหลเข้าดวงตาข้า หอกนั่นคงจะเสียบเข้ากลางหลังของเจ้า ข้าพลาดงั้นหรือ ข้ายังอ่อนแอไม่เก่งกล้าสมกับเป็นนักรบมากพอ ขณะเด็กหนุ่มคนนี้พูดเสียงป่าที่พังทลายก็มาถึงบริเวณนั้นพอดีสุชาติตะโกนอีกครั้งว่าเจ้าเด็กโง่อย่าเอาชีวิตอันแสนสำคัญมาทิ้งแบบนี้สิวะครอบครัวและทุกคนที่อยู่ในเผ่ากำลังรอการกลับไปของเอ็งอยู่ไม่ใช่หรือไง สิ้นคำเสียงตะโกนมันเงียบสงัดไปพร้อมๆกับเสียงป่าที่เคยดังโครมครามมาก่อน เด็กหนุ่มชาวนภาได้ยินสิ่งที่สุชาติพูดเหมือนกับว่าคำพูดของชายคนนี้ไปดึงสติของเด็กผู้ไม่ประสาขึ้นมา พาพ่อแม่พี่น้องและคนอื่นๆในเผ่าผุดเข้ามาในหัวอย่างรวดเร็ว น้ำตาเขาค่อยๆเอ่อนองอาบแก้มสุชาติเห็นแววตาเขารู้ได้เลยว่าเจ้าเด็กนี่มันต้องคิดได้แล้วแน่จึงพูดต่อไปว่า ไม่ต้องกังวลนะข้ากำลังไปช่วยในจังหวะที่สุชาติพูดจบเด็กชาวนภาคนนี้ก็พูดขึ้นมาว่า ช่วยเด้อ พูดยังไม่ทันจบประโยคเสียงพื้นเมฆระเบิดดังสนั่นกระจายฟุ้งไปทั่วมาพร้อมกับฉลามตัวใหญ่กำลังกระโดดพุ่งโดยอ้าปากกว้างกลืนกินเจ้าเด็กชาวนภาที่นั่งอยู่บนพื้นหายเข้าไปในปากทั้งตัวมันตัวใหญ่กว่าฉลามท้องฟ้าที่สุชาติเคยสู้มา อีกทั้งยังมีบาดแผลเต็มร่างงามี4 อันทว่ามีอันหนึ่งหักกุดชายหนุ่มตะโกนไม่ไม่สิ้นเสียงมาพร้อมกับพื้นเมฆระเบิดอีกครั้งเหตุจากฉลามตัวนั้นร่างกระแทกเข้ากับพื้นมุดหายลงไปยังที่เดิมพื้นเมฆอันเคยเป็นสีขาวในก่อนหน้าฟุ้งกระจายอันเกิดจากโลหิตสีแดงมันถูกย้อมไปทั่วบริเวณตรงที่เจ้าเด็กชาวนภาคนนั้นกองอยู่ สุชาติที่อยู่ในอาการตกใจได้ปีนกลับไปซ่อนกายบนต้นไม้เช่นเดิมเขาแหวกใบไม้ที่บดบังสายตานั่งจ้องพื้นตรงนั้นไม่ละไปไหนในหัวมีแต่คำถามว่าตนนั้นคือผู้สังหารเด็กชาวนภารายนี้หรือไม่ ส่วนใจของสุชาติแตกสลายด้วยความรู้สึกผิดระหว่างที่สุชาติคิดวกไปวนมาทันใดนั้นก็มีครีบฉลามโผล่ขึ้นมาจากพื้นเมฆอีกครั้งชายหนุ่มพยายามจะนับจำนวนครีบที่เห็นปรากฏว่าได้ 8-10 อันสิ่งที่สยองไปกว่านั้นก็คือหนึ่งในครีบเหล่านั้นมันมีครีบอันใหญ่สุดซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นจ่าฝูงของฉลามท้องฟ้าพวกนี้หากตามหลักความเป็นจริงในท้องทะเลจากภพมนุษย์ฉลามมักจะไม่ออกล่ากันเป็นฝูงนอกเสียจากว่ามันจะรุมกินอาหารกันเท่านั้น ดูเหมือนว่าจะใช้หลักเกณฑ์กับสัตว์ในภพมนุษย์ไม่ได้กับที่นี่พวกฉลามว่ายวกไปวนมาไม่ยอมไปไหนราวกับพวกมันรู้ว่ามีเหยื่ออยู่ใกล้ๆบริเวณอีกสุชาติทำได้แต่นั่งรอเงียบๆหลังพิงกับลำต้นเพื่อจะพักผ่อนเอาแรงชายหนุ่มก็ดูเหมือนจะไม่ไหวแล้วเขาพลอยหลับไปทั้งๆอย่างนั้นทว่าไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ด้วยที่สุชาตินอนหลับบนกิ่งไม้แคบๆร่างกายก็โอนเอ็นจะร่วงตามปฏิกิริยาอัตโนมัติของคนเราเมื่อรู้สึกจะตกจากที่สูงมักจะทำให้สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วสุชาติก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในขณะกำลังหงายหลังจะล่วงหล่นลงจากต้นไม้ ในจังหวะนั้นชายหนุ่มก็รีบใช้มีดหมอที่อยู่ในมือไม่ห่างกายเสียบเข้ากับลำต้นของต้นไม้ทำให้สุชาติอยู่ในท่าห้อยหัวค้างเติ่งอยู่แบบนั้นชายหนุ่มที่อยู่ในอาการงัวเงียพยายามจะเรียกคืนสติให้เร็วที่สุดอันดับแรกมองท้องนภาเพื่อดูว่าตะวันจะขึ้นหรือยังแต่เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้ามันยังคงเป็นสีดำถึงกระนั้นมันก็มีความสว่างของแสงระเรืออยู่บ้างชายหนุ่มรับรู้ได้ทันทีเลยว่าคงจะเป็นรุ่งสางแล้วแน่ๆเมื่อรู้เวลาแล้วอีกสิ่งที่ต้องรู้คือเจ้าฉลามพวกนั้นมันไปจากบริเวณนี้หรือยังชายหนุ่มสอดสายตาไปทั่วผลปรากฏว่าเหมือนจะไม่มีพวกมันแล้วเนื่องจากไม่เห็นครีบผุดขึ้นมาจากพื้นเมฆเลยชายหนุ่มโล่งอกที่เป็นแบบนั้นเขาจึงพยายามพาร่างของตนกลับขึ้นกิ่งไม้เพื่อจะมานั่งให้มั่นอีกครั้ง การค้างเติ่งอยู่ในท่านี้นานมันก็เริ่มรู้สึกเวียนหัวนักขณะที่สุชาติจับมีดหมออันปักอยู่กับลำต้นของต้นไม้มั่นและพยายามดึงตัวเองขึ้นมาด้วยน้ำหนักของชายโตเต็มวัยมันก็ทำให้มีดหมอคมๆกรีดเข้ากับลำต้นของต้นไม้จนเสียงดังแกรกๆวินาทีนั้นเองมันก็มีครีบของฉลามครีบหนึ่งโผล่ใกล้ๆต้นไม้ที่ชายหนุ่มอยู่ดวงตาของชายหนุ่มโตขึ้นอีกครั้งในใจคิดว่าพวกมันยังรอล่าตนอยู่อีกหรือไร หรือว่ามันหลงฝูงของมันสุชาติจึงตัดสินใจทดลองความคิดของตนโดยการพยายามดันล่างขึ้นมาอีกครั้งทำให้มีดหมอเฉือนกับต้นไม้จนเกิดเสียงดังเช่นเดิมเพียงแค่แกรกเดียวเท่านั้นครีบอีกครีบของฉลามก็โผล่ผุดขึ้นมามันเบนหันมาทางต้นไม้ที่ชายหนุ่มอยู่อีกทั้งยังค่อยๆพุ่งตรงมาที่ชายหนุ่มเสียด้วยสุชาติรู้แล้วว่ามันไม่ดีแน่ฉลามพวกนี้มันยังคงอยู่ใต้พื้นเมฆและยังไม่ไปไหน พวกมันยังคงเฝ้ารอตนอีกทั้งเพียงแค่แรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยก็ทำให้พวกมันตื่นตัวและรู้ตำแหน่งสุชาติไม่มีทางเลือกมากนักจึงต้องปล่อยเลยตามเลยในท่านี้กระทั่งเวลาผ่านไปอีกพักหนึ่งตอนนี้สุชาติเริ่มทนไม่ไหวแล้วเขาไม่สามารถอยู่ในท่านี้ได้นานเลือดลงหัวตายแน่ๆหากไม่ดันร่างของตัวเองขึ้นไปก็ตายถ้าพยายามส่งเสียงก็ตายสุชาติคิดพยายามชั่งใจหาทางเอาตัวรอดเมื่อชั่งน้ำหนักของหนทางได้แล้วชายหนุ่มก็เลือกทางที่จะดันตัวเองขึ้นไปเนื่องว่าอย่างน้อยไม่ตายเพราะเลือดลงหัวยังพอมีลุ้นที่จะหนีออกจากเหตุการณ์นี้ได้และเป็นอย่างที่สุชาติคิดเมื่อชายหนุ่มดันร่างเสียงเพียงนิดมันทำให้หายนะพามาถึงตัวชายหนุ่มครีบฉลามอันใหญ่ซึ่งเป็นจ่าฝูงมันพุ่งตรงมายังต้นไม้ที่สุชาติแอบมันกระแทกเข้ากับต้นไม้เข้าอย่างจัง ทำให้สุชาติถึงกับจะล่วงหล่นลงไปยังเบื้องล่างชายหนุ่มรู้ดีว่าหากหล่นลงไปยังไงก็ไม่รอดแน่เจ้าฉลามตัวใหญ่มันถอยก่อนจะพุ่งเข้าใส่ต้นไม้อย่างสุดแรงในจังหวะนั้นสุชาติก็กระโดดตัวลอยด้วยการตัดสินใจอย่างไม่มีเหตุผลนอกจากจะเอาชีวิตรอด เขาล่วงลงมาอย่างพื้นก้อนเมฆกลิ้งคลุกๆจนไปอยู่ในที่โล่งอันเกิดจากพวกฉลามท้องฟ้ามันโค่นต้นไม้เพื่อล่าเหยื่อยิ่งไปกว่านั้นก็คือมันตรงจุดที่เด็กชาวนภาคนนั้นดับสูญสุชาตินั่งปล่อยเสียงหัวเราะออกมาราวกับว่าเสียสติอย่างไรอย่างนั้นซึ่งคาดเกิดจากใจที่รู้สึกผิดทำให้เด็กคนนั้นตาย ทว่าคำพูดของตัวเองที่เคยพูดกับเด็กชาวนภาให้เห็นค่าชีวิตมันก็ผุดเข้ามาในหัวชายหนุ่มยกมีดหมอตั้งท่าเตรียมสู้เขาไม่เลือกที่จะยอมแพ้กับความตายที่อยู่ตรงหน้าครีบของฉลามโผล่ขึ้นมาจากพื้นเมฆตรงหน้าของชายหนุ่มสุชาติตะโกนใส่ฝูงความตายเหล่านั้นว่าเข้ามาสิเว้ยกูจะฆ่าให้หมด สิ้นเสียงของชายหนุ่มครีบแห่งความตายของฉลามท้องฟ้ามันก็พุ่งจวนจะมาถึงตัวทันใดนั้นลำแสงของตะวันในรุ่งเช้าส่องเป็นเส้นรอบร่างของชายหนุ่มพอดีเกิดสิ่งน่าประหลาดก็คือเจ้าฉลามท้องฟ้าพวกนั้นจู่ๆมันก็ชะงักพวกมันไม่พุ่งเข้าหาสุชาติต่อชายหนุ่มเห็นก็พูดขึ้นว่า ดูเหมือนว่าชะตาของข้าจะยังไม่จบจุดอ่อนของพวกมึง คือแสงงั้นหรือ นักล่าในป่าลับแลแดนสวรรค์กลับกลัวแสงแดดช่างน่าขันนักสุชาติกล่าวก่อนจะหัวเราะออกมาเขาหัวเราะทั้งน้ำตาดีใจที่ยังไม่ตายแต่เสียใจที่ฆ่าเด็กชาวนภาไป ชายหนุ่มรู้ภายในจิตว่าถึงแม้ตนจะสู้แต่ก็สู้ไม่ได้เนื่องว่าสุชาติใช้วิชาอาคมลิงลมไม่ได้อีกเขาใช้มันมากเกินไปจนร่างกายรับไม่ไหว สิ่งที่เหลือสุดท้ายก็คืออวิชชาของปอบบรรพกาลแต่ด้วยที่สุชาติปฏิญาณกับตนว่าจะไม่หยิบยืมพลังของปีศาจมาใช้อีกเขาเลือกจะยอมตายซะอย่างดีกว่าผิดคำพูดของตัวเอง รุ่งอรุณวันใหม่มาถึงแสงแดดของดวงตะวันสาดส่องไปทั่วบริเวณ สิ่งที่จากไปไม่ใช่แค่ความมืดแต่เป็นพวกฉลามเหล่านั้นด้วยสุชาติตัดสินใจลุกขึ้นเดินไปรวมกลุ่มกับพวกพรานแดงอีกครั้งตัดไปทางพวกเด็กชาวนภาที่อยู่ไม่ห่างไกลจากจุดเกิดเหตุมากนักเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินตรงไปที่เด็กชาวนภาตัวใหญ่ผู้ที่เป็นหัวหน้าของเด็กชาวนภาเขามีท่าทีลุกลี้ลุกลนก่อนจะรายงานว่า สหายที่ส่งไปจัดการมนุษย์คนนั้นได้ดับสูญไปแล้ว เด็กชาวนภาตัวโตได้ยินเขาที่กำลังนั่งมือผสานบนสัตว์มายาอย่างนรสิงห์ค่อยๆแหงนหน้ามองจ้องไปยังสมุนผู้รายงานมือที่ผสานกันทั้งสองข้างกำลังเท้าคางอยู่คลายออกวางไว้ตรงหน้าขาของตนก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นมองจ้องไปยังชายผู้รายงานด้วยแววตาที่อาฆาต เขาเดินตรงไปยังเบื้องหน้าเด็กชายผู้รายงานปากถามขึ้นมาว่า เจ้าเห็นมันฆ่าด้วยมือของมันเลยหรือเปล่า คำถามนี้มันทำให้เด็กผู้ส่งสารเริ่มคิดเหตุว่าในสิ่งที่ตนเห็นมาสุชาติเพียงแค่ป่าไม้แบบสุ่มๆโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจอีกทั้งชายมนุษย์คนนั้นก็พยายามจะช่วยแล้วด้วยขณะเด็กชาวนภาคนนี้ทบทวนเพื่อจะพูดออกมาเจ้าเด็กชาวนภาตัวใหญ่ก็จับคอเด็กผู้ส่งสารทำให้เด็กคนนี้หายใจไม่ออกและเกิดอาการตระหนกมันถามย้ำอีกครั้งในคำเดิมเด็กชายที่โดนบีบคอก็รีบพยักหน้าพูดจาเสียงอู้อี้เนื่องจากหายใจไม่ออกเด็กชายชาวนภาตัวโตเห็นจึงยอมคลายมือออกเขาบอกให้รายงานมาอีกครั้งหนึ่งทำให้เด็กคนนี้รีบพูดขึ้นมาว่า มนุษย์ผู้นั้นมันฆ่าเขาไปแล้วโดยการปาท่อนไม้ใส่เขาทำให้เขาร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้โดนเจ้าฉลามท้องฟ้าตัวใหญ่เขมือบเข้าไปในที่สุดชายคนนั้นไม่ดูดำดูดีนั่งมองจ้องความตายของเขาสิ้นคำเด็กชายชาวนภาผู้รายงานก็รีบถอยกรูห่างออกจากเด็กชายชาวนภาตัวใหญ่ เหตุระแวงว่าเขาจะทำอะไรโง่ๆอีกอย่างการฆ่าตนไป แม้ในใจจะรู้สึกผิดนักว่าคำพูดที่บอกออกไปเป็นคำโกหกก็ตามแต่ด้วยที่เจ้าเด็กชาวนภาตัวโตมันอยากได้ฟังคำตอบทำนองนี้จึงจำเป็นต้องโกหกออกไปส่วนทางเจ้าเด็กชาวนภาตัวใหญ่เดินไปอยู่กลางลานว่างมันผายมือออกท่ามกลางแสงแดดในยามเช้าที่สาดส่องมายังตัวเขาพอดีพร้อมกับพูดออกมาว่า ได้ยินหรือไม่ เหล่าพี่น้องชาวนภาทั้งหลาย พวกมนุษย์มันจิตใจต่ำทรามชั่วช้าสังหารแม้กระทั่งเด็กผู้ไม่ประสาอีกทั้งยังไม่ใยดีต่อความตายด้วย มันเป็นตามคำบอกเล่าของพวกผู้ใหญ่ ที่ได้พบเจอกับมนุษย์เหล่านั้นมาแล้วครั้งหนึ่ง พวกมันยังคงมีสันดอนเช่นเดิม ข้าได้พิสูจน์ให้พวกเจ้าได้เห็นแล้ว อดีตพวกมันเคยหักหลังพ่อข้าตามที่แม่ข้าบอก ทำให้พ่อข้าต้องดับสูญทั้งๆที่พ่อข้ายื่นไมตรีให้พวกมันอาศัยที่ซุกหัวนอนหุงหาอาหารให้มันกิน ยังจะเห็นใจมันอีกหรือไม่ เหล่าพี่น้องทั้งหลาย เด็กชายชาวนภาตัวโตตะโกนก้องถึงขนาดที่มีเสียงสะท้อนดังก้องไปทั่วซึ่งเสียงสะท้อนไม่ถึงอึดใจก็เริ่มมีเหล่าเด็กชาวนภาที่อาศัยอยู่ไกลๆเริ่มโผล่ออกมาไม่ว่าจะบนต้นไม้หรือตามพุ่มไม้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเซ็งแซ่เด็กเหล่านี้รายล้อมเจ้าเด็กตัวโตอยู่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำภารกิจพิธีเติบใหญ่กันเป็นกลุ่มระหว่างที่มีเสียงเซ็งแซ่เด็กชาวนภาตัวโตก็กัดฟันเหตุรู้สึกหงุดหงิดใจที่ยังมีข้อโต้แย้งในบางคนจึงตะโกนพูดต่อว่าพวกเจ้ามีสายเลือดของนักรบชาวนภาเผ่าพันธุ์อันยิ่งใหญ่ในแดนนี้ ยังจะลังเลใจตัดสินอะไรไม่ได้อีกหรือ ต้องให้พี่น้องพวกเรานองเลือดอีกเท่าไหร่ ให้มนุษย์ย่ำยีเกียรติอีกแค่ไหนถึงจะพอขณะเด็กชาวนภาตัวโตกล่าว เด็กในเผ่าเงียบฟังทันใดนั้นมีเด็กชายคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า ชายคนนี้พูดถูกพวกเราจะยอมให้มนุษย์เผ่าพันธุ์อ่อนแอย่ำยีเราไปถึงไหนพวกเราคือเผ่าสายเลือดนักรบข้าจะติดตามเจ้า เขากล่าวแล้วก็ก้าวเดินออกมายืนในที่แจ้งไม่ถึงอึดใจเด็กชายหรือเด็กสาวชาวนภาคนอื่นๆก็พูดขึ้นเช่นเดียวกันพวกเขาร่วมด้วยกับเด็กชาวนภาตัวโตโดยยกให้เขานั้นเป็นผู้นำ เมื่อเด็กชาวนภาตัวโตเห็นเขาได้มีนักรบร่วมแล้วจึงตะโกนขึ้นมาว่า เราจะล่ามนุษย์กัน เอาล่ะครับสุชาติเขาจะผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้หรือไม่อาคมวิชาลิงลมไม่สามารถใช้ได้ในขณะนี้เขาจะรอดหรือเปล่าพวกคณะเดินทางจะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาค 4 หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมทุกท่านไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ